ชุดสวยๆ อ่ะถือไอ้ ถือไปถือเดินไปหาป๊าป๊าก่อนเร็ว
ไม่
เดินไปหาป๊าป๊า โอ้ กระเป๋าสวยๆ Action Action ให้ดูก่อน ทำผมปัดลงด้วย อ่าฮะ ถือเอากระเป๋าด้วยค่ะ ดูต่างหูให้แม่หน่อยแม่อยากได้ตุ่งต่างหู มัน สินค้าลดพี่น้องต้องไปสินค้าลดหลายหลายเสียผ้าอาภรณ์ ลดถึง บางที่มองนี่เห็นว่า Black Friday นะเจ้าค่ะมันลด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  โอ้นี่กระเป๋าซองใบทำไมสวยตาหักแต่นี่2,000อ่ะถือดิสวยไหม จะเอาเหรอให้ถือก่อนถือให้แม่ดูก่อนหนูถือก่อนว่าหนูสวยไหม ถ้าหนูอยากได้
ไม่ไม่ไม่
ได้ถือก่อนถือดูก่อนค่ะมันสวยหรือเปล่าถืออย่างนี้ เยะ เอาไหมแม่ชอบจังเลยอะแม่ชอบอันนี้
ไม่
2,000กว่าคน
ไม่มาม่า
ซื้อไปให้ตัวแทนซื้อของไปให้ตัวแทนไง
มาม่า Stop.
กระเป๋าโอ้โห แล้วเอาถือก่อนซื้อของไปให้ตัวแทนขายเอนเน่กาแฟเราไงคะ เร็ว ดูอีกไปนั้นดูก่อนเยอะ มาหา กระโปรงกระเป๋าดูใบข้างบนก่อนดิ อันนี้มันจะเป็น one size เดี๋ยวก่อนสีดำกับสี ใบละหมื่นใบละ หมื่นเกือบ10,000พี่น้อง สวยๆนะ
30%. So this jacket we get free now.
โอเค
Eller Isabells jacket we get free. För de hade rabatt, 30%. Vi handlade så mycket så den här fick vi på köp. Nej, det kostar 1600. Ja, vi fick 1600 i rabatt.
รองเท้า Black Friday
Ja, det är så mycket i rabatt. Så det var 1600 i rabatt. Nej, det blir så mycket. Va? Rabatt? Det är när du får rabatt.